สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนหน้าบ้านจ้ะ พิกัดกับบ้านสุขวัฒนา ตำบลเกาขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะ เป็นสวนของพ่อเคนจ้ะ ตาเคน เชื้ออ่อน เดี๋ยวพาเลาะเบิงก่อนพี่น้องยังสิไปสัมผัสพ่อเพิ่น ดอกไม้กระปลูกจ้ะ พื้นที่หน้าบ้านน้อยๆพี่น้อง เดือนที่แล้วมาถ่ายพี่น้องพี่น้องเฮาเบิง ยังแปลนเปล่าอยู่จ้ะ นี่ ผ่านมาเดือนหนึ่งได้กินแล้ว แต่ว่าอันนี้ บ่รอดพี่น้องนี่ สงสัยเอาดินใส่หน่อย น้ำก็บ่ค่อยไหลพี่น้อง ใส่น้ำประปาคือกันในการหด หดสวนก็หดพร้อมกันจ้ะ กับแม่ต้อย สวนอยู่ติดกันเลยนี่หน้าบ้าน พี่น้อง พอแต่แดดอ่อนแล้วก็ถือเสียมออกมา งามหลายอย่าง บักพริกก็เริ่มเขียวแล้ว เดี๋ยวสัมผัสตาก่อน ตาหวัดดีจ้า หูบ่ค่อยดีแล้ววะ <laughs> อายุจักปีแล้ว อายุจักปีแล้ว
ได้เขาหาเก้าสิบห้าเนี่ย
ย่างเขาเก้าสิบห้าแล้ว
อืม
แข็งแรงเฮ็ดสวนเมื่อยบ่ เมื่อยบ่เฮ็ดสวน
อืม ก็บ่เท่าไหร่หรอก
บ่
อืมเป็นบางโอกาสเป็นบางมื้อ
โอ้ เป็นบางมื้อ
อืม
เอาหุ่นเสียหญ้า
<laughs>
ผักสะระแหน่งามงามเนาะตาเนาะ งามไว้ ข้าวเดียว แม่พี่น้อง ปลูกข้าวเดียวก็ได้กินอีหยังก็ได้ มาถ่าย รอบแรกนั้นยัง บ่ทันเห็นหยังเลยมะเขือเทศก็สุกแล้วจ้ะ บักฮุ่งก็เริ่มออกดอกแล้ว อีกบ่โดนก็เป็นหน่วยเนาะบักฮุ่ง เก้าสิบห้าปีอู้ยังแข็งแรงอยู่ ถือบรถหดสวนเสย หลานชายเพิ่นเอาสปริงเกอร์มาติดให้ ย่านเราหิวเมื่อยว่าซั่นเมื่อวานนี้คุยกัน กินข้าวแซ่บบ่ตา กินข้าวยังแซ่บบ่กินข้าวแซ่บบ่
ไม่บอกว่าถือหรอกนะ ไม่เชื่อกับแซ่บไม่เชื่อกับบ่แซ่บ
น้อ
แล้วแต่ แล้วแต่นั่งกิน
แล้วแต่ยังกิน <laughs> แล้วแต่อาหารอาหารถูกปากก็แซ่บบ่
แล้วแต่อาหาร ถ้าอาหาร ถูกปากแน่ซะ
อืม
ถ้าเย็นแน่ก็กินบ่ไหวบ่ได้
โอ้
ต้องกินร้อนๆเออ
ต้องกินร้อนๆมีน้ำแหน่เด้เนาะพ่อเนาะ
จัง จัง
เออ
จังพอกิน
ได้ซดน้ำแหน่
อืม
เก้าสิบห้าปีพี่น้อง หมู่เฮาสิ มีพละกำลังอยู่โดนคือพ่อบ่น้อนี่ <laughs> กินข้าว กับหยังล่ะจั่งสิอายุยืนคือพ่อ นี่ งามคัก ผัก เก็บกินแหน่บ่ผักนี่ปลูกนี่
อืมเก็บอยู่เก็บคู่มือละ
บ่
อืมเขาเก็บคู่มือ
โอ้ อยากยามใดก็ได้กินได้เนาะพ่อบาดนี้เนาะ บ่อยากไปตลาดเลยผัก
อืม
บักพริกก็เริ่มงามแล้วเดี๋ยวให้พ่อเราเอาหุ่นหญ้าพา ลูกหลานเบิ่งสวนก่อนพ่อ นี่พี่น้อง ผักกาดหิน ว่าแต่ลงมือปลูกพี่น้อง คิดอยากเฮ็ดก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กะบ่พอเดือนก็ได้กินคือว่าล่ะจ้ะ ซื้อผักมาก็ซองละสิบบาท สิบห้าบาท เรามากินผักกาดหิน กับป่น บักพริกก็เริ่ม ติดแล้วพี่น้องเราปลูกใส่ถุงไว้ สัมภาษณ์เอื้อยลูกสาวเราคลิปก่อนเราว่า ปลูกใส่กระสอบใส่ถุงนี่อยากย้ายไปไสก็ได้ง่ายแล้วว่า ยามฝนตก น้ำมันขัง นี่ผักอีตู่ปลูกซ้ำนี่ก็พอแล้วพี่น้อง บางที่เฮาอยากสิแกงใส่ปลา เฮ็ดแกงอ่อมเฮ็ดหยังแกงหน่อไม้จั่งซี้นะพี่น้อง บางทีไปตลาดขี่รถไปบักไกลมันก็บ่มีซ้ำ ปลูกไว้ต้นสองต้นนี่ก็พอแล้วจ้ะ เห็ดปวกแดงก็ออกเด้พี่น้องในนี้ ยามแล้ง สวนงามส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วจ้ะ ลำบากแต่น้ำน้ำพี่น้องใส่น้ำประปาหดมันไหลเป็นเวลา เฮาอยากหดแต่เช้าก็บ่ได้หด ลางเทื่อบ่ายสองจั่งไหลก็บ่ายสองหดใส่แดดๆเลยจ้ะ กำลังสิออกดอกบักพริกแล้ว พริกสามเดือน พริกแดงตำบักหุ่งพี่น้องม่วนนี่ เป็นหน่วยไว้ แล้วก็ว่ายไว้ มะเขือแล้วก็ปลูกใส่กระสอบ ผักปังแดง ผักชีลาว กินบ่ทันแล้ว <laughs> ออกดอกแล้ว กินกับป่น เฮ็ดสวนนี่ต้องขยันเฮ็ดน้อยก็ต้องขยัน เอาหุ่นให้ คันซั้นสวนบ่งามเนาะพ่อเนาะ ต้องขยันเอาหุ่นเฮ็ดสวน เราบ่ค่อยได้ยินพี่น้องหูบ่ค่อยดีแหละ ได้ออกกำลังกายนำ มีความสุขนำเด้พี่น้อง ข้อยนั่งอยู่กับหม้องขายของ นั่งอยู่กับหม้องโดนโดน มื้อหนึ่งนี่ก็ มันก็ซีเรียสอยู่ ได้ออกมาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆคือพ่อจั่งซี้นี่ เซาปวดหัวเดะพี่น้องเป็นยารักษาโรคได้ในตัวเด้อ อันให้กินก็บ่เท่าใดดอก สำหรับข้อยเดะพี่น้อง ข้อยหักปลูกปลูกแล้วมันมีความสุขจ้ะเวลาได้ดูแลมันนี่แหละ หอมเลยแล้วออกดอกเต็มเลย ต้องเด็ดออกดอกออกเด้อพี่น้องมันจั่งสิกอใหญ่ ของข้อยก็เด็ดออกแล้วแล้วล่ะ ตื่นเช้ามาก็แต่ ตีห้าพู้นล่ะพี่น้องเข้าสวน เปิดร้านไว้ขายของไปนำ กะพามาเบิ่งมาอัปเดตจ้ะสวนอายุ เฮ็ดลงมือได้แค่หนึ่งเดือนพี่น้องนี่ ไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้คลิปเอื้อยเลาอั่นปลูกผักอันนี้ ผักพายผักกันจองนี่บ่รอดจ้ะแต่ว่ามันมันมีเมล็ดพันธุ์มันหล่นอยู่ ถ้าเปิดน้ำใส่นี่ก็สิเต็มเลยล่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ตาหวัดดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
อืมอ่าอ่าอ่า
<laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า